สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเพิ่มเพื่อนลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งาน Line Amway Thailand Official Account เพื่อให้ Line เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการทำธุรกิจของคุณ มีอะไรน่าสนใจไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มต้นโดยที่เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line นะครับ ที่ปุ่ม Home กดเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ Search ค้นหานะครับ พิมพ์ @AmwayThailand เนื่องจากผมเพิ่มเพื่อนไปแล้วนะครับ ก็ จะไปปุ่มแชทนะครับ Amway Thailand นะครับ @Amway Thailand จะมีเพื่อนอยู่ทั้งหมด 17 ล้านคนนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็สังเกตดีๆนะครับว่าเราเพิ่มถูก Account หรือเปล่านะครับ Account ของ Amway Thailand จะมีเพื่อนอยู่ทั้งหมด 17 ล้านคนนะครับ ลูกข้างล่างนี่คือปุ่มต่างๆนะครับเนาะ อย่างแรกสุดนะครับ เมื่อเรามีรหัสสมาชิก หรือรหัสนักธุรกิจแล้วนะครับ เราต้องการ ทำการลงทะเบียนโดยการแจ้งว่า LINE ของเราเนี่ย จะต้องทำการเชื่อมต่อกับนักธุรกิจหรือรหัสสมาชิกหมายเลขอะไรนะครับ ก็กดไปที่ปุ่มลงทะเบียน ขั้นตอนต่อมาก็คือการกรอกรหัส นักธุรกิจนะครับ ตัวอย่างนี้ผมกรอกรหัสนักธุรกิจสาธิตนะครับ กดถัดไป ระบบจะให้ผม validate นะครับสำหรับนักธุรกิจผมจะต้อง ระบุ หมายเลขบัตรประชาชน 4 ตัวท้ายนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสมาชิกจะต้องระบุวันเดือนปีเกิดนะครับ คราวนี้นะครับในขั้นตอนนี้นะครับสำหรับนักธุรกิจที่มี ผู้สมัครร่วมนะครับ สามารถที่จะทำการลงทะเบียนทั้งผู้สมัครหลักและผู้สมัครร่วมได้นะครับ โดยการใส่หมายเลขบัตรประชาชนของตัวเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมใส่หมายเลขบัตรประชาชน4ตัวท้ายของตัวผมเองนะครับ จากนั้นผมกดยอมรับเงื่อนไขนะครับ กดถัดไป เรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะทำการนะครับ เชื่อมต่อหมายเลขสมาชิกกับ LINE ของผมเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราทำการลงทะเบียนเสร็จนะครับ ตัว LINE ก็จะแสดงเมนูให้เหมาะสมกับประเภทของรหัสสมาชิกของเรานะครับ ในตัวอย่างนี้เราจะลงทะเบียน ในรหัสของนักธุรกิจนะครับ ตัวเมนูด้านบนนะครับ เริ่มจาก นะครับแถวบนเนาะก็จะเป็น Nutrilite Solution นะครับโปรโมชั่น 7.7 นะครับโปรโมชั่น Artistry แล้วก็โปรโมชั่น Artistry RX Prime นะครับ ตัวโปรโมชั่นนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามวันและเวลาที่ นั้นๆที่แสดงนะครับ คราวนี้ด้านล่างนะครับโปรโมชั่นประจำเดือนเช็คยอด PVV Everybody นะครับ แล้วก็มีปุ่มหนึ่งเพื่อที่จะไปเมนูที่2นะครับ จะขอไล่จากโปรโมชั่นประจำเดือนก่อนนะครับ เมื่อเรากดปุ่มโปรโมชั่นนี้นะครับ ระบบก็จะแสดงโปรโมชั่นประจำเดือนณขณะนั้นที่เปิดจำหน่ายอยู่นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะมี Plant to Table นะครับ มีทิชชู่นะครับ ก็เราก็สามารถเลื่อนดูโปรโมชั่น1ต่อ1ได้นะครับ โปรโมชั่นไหนนะครับที่ไม่มีแบบจะเป็นรับที่ช็อปเท่านั้น ก็จะไม่สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางไลน์ได้นะครับ เมื่อเราเห็นโปรโมชั่นแล้วนะครับ แล้วเราเกิดสนใจนะครับ อยากจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ นอกจากโปรโมชั่นแล้วเนี่ยยังมีชุดลดน้ำหนักกับสินค้าแนะนำนะครับ ถ้าเราอยากอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เราสามารถกดปุ่มรายละเอียดโอเคนะครับ เลื่อนลงมาเพื่ออ่านต่างๆนะครับ กดย่อก็ได้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับถ้าเรา สนใจโปรโมชั่นนี้นะครับ หรือมี downline ของเราสนใจโปรโมชั่นนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำการแชร์ข้อมูลได้ ไปที่กลุ่มไลน์ไปที่ไลน์ส่วนตัวของเขานะครับ เห็นนะครับ เห็นครับ นอกจากอ่านเองแล้วกด แชร์ก็ได้นะครับ หรือเอาลิงก์ ปุ่มแชร์ไปกดแชร์ต่อก็ได้นะครับ เห็นนะครับ คล้ายๆกันนะครับ มีสองวิธีนะครับเนาะคราวนี้นะครับ นอกจากเราอ่านข้อมูลโปรโมชั่นกดแชร์ข้อมูลได้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะทำการเพิ่มสินค้าโปรโมชั่นนั้นๆเข้าไปในตะกร้าของ LINE ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการสาธิต 1 โปรโมชั่นให้ดูนะครับ กดสั่งซื้อนะครับ โดยโปรโมชั่น LX Supreme นะครับ เงื่อนไขการสั่งซื้อก็คือ นะครับ ซื้อ 1 ชิ้นรับฟรี 1 ชิ้นผมก็กดซื้อนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในตะกร้า นี่ครับ ผ่อนหรือจ่ายเต็มจำนวน กดจ่ายเต็มจำนวนนะครับ นี่นะครับ ซื้อชุดนี้ได้รับสินค้าฟรีนะครับ เลือกที่อยู่จะส่งแล้วก็ใส่เบอร์โทร จากนั้นกดสั่งซื้อนะครับ เมนูต่อมานะครับก็คือเช็คยอด PVBB นะครับเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ ระบบก็จะแสดงนะครับยอด PBB ส่วนตัวและ PVBB ของกลุ่มนะครับ รวมไปถึงยอดเงินโบนัส โดยประมาณจากยอด PV ณขณะนั้นๆนะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่ม Smart Dashboard เพื่อไปดูreport ต่างๆ ได้จากตรงนี้เลยนะครับ A-Buddy นะครับ A-Buddy เป็นฟีเจอร์ที่ เข้าถึงคอนเทนต์นะครับ แล้วก็เข้า นำคอนเทนต์เนี่ยเข้าไปเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยหรือว่า sponsoring tool นะครับในกลุ่มแชทนะครับ อันนี้จะมีคลิปแยกต่างหากนะครับ คราวนี้เราสามารถดูเมนูอื่นโดยกดที่ My Service นะครับ จะเห็นนะครับว่าเมนูจากข้างล่างจะถูกเปลี่ยนไปนะครับ โดยเมนูที่ถูกเปลี่ยนมาจะมี SOP ของฉันกลุ่มบอกของฉันศูนย์การเรียนรู้ ติดตามสถานะจัดส่งต่ออายุสมาชิก แล้วก็ Smart Dashboard นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะกด SOP ของฉันก่อนนะครับ เราสามารถที่จะทำการสมัคร SOP Wellness SOP Artistry สั่งซื้อ SOP ที่เราเคยสมัครไปแล้วนะครับ หรือดูรายละเอียดเงื่อนไขของ SOP รวมถึงการไปดู Smart Dashboard ในส่วนของ SOP ได้จากตรงนี้นะครับ ปุ่มต่อมาคือคูปองของฉันนะครับ เราสามารถกดดูคูปองที่ยังพร้อมใช้งานอยู่ได้นะครับ ว่า มีคูปองอะไรคงเหลือนะครับ ยอดส่วนลดเท่าไหร่แล้วก็ใช้ได้ถึงเมื่อไหร่นะครับ จากตรงนี้ ศูนย์การเรียนรู้นะครับ ศูนย์การเรียนรู้เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ให้เข้าถึงคอนเทนต์ ที่เพิ่มเติมจาก aBuddy นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะเข้ามาอ่านคอนเทนต์ได้จากตรงนี้นะครับ ทุกคอนเทนต์เราสามารถแชร์ออกไปในกลุ่มได้นะครับทำให้คนที่อยู่ในกลุ่มของเราเพื่อนของเราสามารถเข้าถึงข้อมูลจาก Amway Library ได้เช่นกันนะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อมาคือติดตามสถานะจัดส่งนะครับ ระบบก็จะพาไปที่เว็บไซต์ amway.co.th นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะค้นหา คำสั่งซื้อแบบจัดส่งว่าสถานะตอนนี้ถึงตรงไหนได้แล้ว นะครับ ก็จะดูstatus การจัดส่งของแต่ละคำสั่งซื้อได้นะครับ ตัวต่อมาคือต่ออายุสมาชิกนะครับ เราสามารถที่จะทำการเช็คสถานะ นักธุรกิจของเรานะครับว่า หมดอายุเมื่อไหร่ ปัจจุบัน Status Active หรือ Active อยู่นะครับ แล้วก็มีการต่ออายุแบบไหนนะครับ ต่ออายุประจำปีอัตโนมัติ หรือต่ออายุด้วยตนเองนะครับ แล้วก็การเลือกข่าวสารเป็นแบบไหนอยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้ารหัสสมาชิกนั้นๆนะครับ สามารถ ต่ออายุได้หรืออยู่ในช่วงที่สามารถทำการต่ออายุได้นะครับ สามารถกดปุ่มต่ออายุสมาชิก แล้วก็เลือกชุด ต่ออายุนะครับ ว่าจะเป็นชุด e-kit หรือว่าจะเป็นชุด physical kit รูปเล่มได้จากตัว LINE เลยเช่นกันนะครับ ตัวสุดท้ายของเมนูแท็บที่2นะครับก็คือตัว Smart Dashboard นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีก ไฮไลท์ฟีเจอร์ของเรานะครับเนาะเราจะมีพาไปที่ Smart Dashboard นะครับกับสามารถแจ้งปัญหาการใช้งาน Smart Dashboard ได้จากตรงนี้นะครับ ผมจะเข้าไปที่ Smart Dashboard นะครับ ถ้าเราคลิกเมนูพวกนี้จาก Line นะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องล็อกอินบนเว็บไซต์ใหม่อีกครั้งนะครับ เพราะว่าระบบจะทำการ auto login ให้คุณได้เลย สามารถกดกลับไปที่เมนูแรกได้จากปุ่มนี้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการเพิ่ม Line Amway Thailand เข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยของคุณ ขอบคุณครับ